มาทดสอบกันว่าเตียงเขานุ่มแค่ไหนทุกคนโอ้โหเด้งดีเลย เฮ้ยดีว่ะ ทุกคนตอนนี้พี่เล็กก็เดินทางมาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เข้าเช็คอินโรงแรมแห่งหนึ่งแถวตลาดโบเบ้แล้วนะครับ ก็จะมาให้ดูห้องกันนิดนึงนะครับผมเข้ามาก็จะเป็นคีย์การ์ดเสียบตรงนี้ต้องบอกก่อนนะพี่เล็กก็ไม่ได้ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมอะไรทั้งสิ้นนะบอกตรงเลยว่าเข้ามาครั้งแรกก็ยังงงๆอยู่ว่าอะไรมันใช้ยังไงนะผมนี่ครับเข้ามาตอนแรกก็ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีกระจกใหญ่แบบนี้นะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยนะครับนี่สองตู้แบบนี้นะพอเปิดเข้าไปมันมีไฟด้วยทุกคนเฮ้ย <laughs> งงเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นชั้นวางรองเท้าเนี่ยไม่รู้พี่เล็กเอารองเท้าวางไปแล้วนะครับโต๊ะให้นั่ง เขียนหนังสือนะครับตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์นี่เตรียมมาเองนะครับผมก็มีโคมไฟมีทีวีนะครับมีตู้อะไรนะครับแล้วก็มีตู้เย็นนะครับมีกาต้มน้ำร้อนนะแล้วมีกาแฟให้นะครับแล้วก็มีน้ำให้ฟรี2ขวดนะครับผมส่วนขวดใหญ่ด้านล่างพี่เล็กซื้อมาเองนะครับก็มีถังขยะนะครับผมนี่จัดไปแล้วกาแฟ1แก้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นโซฟานั่งตรงนี้นะครับส่วนมุมด้านนั้นก็จะเป็นเตียงนะครับเป็นห้องแบบเตียงคู่นั่นเองนะครับผมเข้ากรุงเทพครั้งแรกในรอบ13 ปีนะครับแล้วก็จะมีวิวด้านนี้อีกครับเปิดผ้าม่านมาแบบนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ นี่แต่ไม่ต้องถามนะว่าราคาห้องพักเท่าไหร่พี่เล็กไม่รู้ทางทีมงานก็เป็นคน จ่ายแล้วก็จองค่าที่พักให้นะครับคือพี่เล็กได้รับเกียรติถูกเชิญมาในงานสัมมนานะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการทำ TikTok นี่แหละนะครับก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการทำ TikTok นิดๆหน่อยๆให้กับหลายๆท่านนะครับ
มาทดสอบกันว่าเตียงเขานุ่มแค่ไหนทุกคนโอ้โหเด้งดีเลย เฮ้ยดีว่ะ
แอบกระซิบบอกนิดนึงเตียงด้านข้างยังว่างเด้อส่วนคลิปการเดินทางทั้งขามาและขากลับที่พี่เล็กนั่งรถไฟนะครับเดี๋ยวจะทยอยตัดลงมาให้ดูกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ